ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะประเทศพี่ก็ไม่เจริญจนทุกวันนี้หรอก
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะพี่พี่ทุกท่านตอนนี้ตีเองก็อยู่แถวอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนาะเขตชายแดนนะคะหรือว่า อยู่แถวก็แล้วกันอยู่แถวบริเวณชายแดนนะคะใกล้ๆชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าเขมรละค่ะพี่พี่สิบท่านเนาะอาจจะมีสองชื่อนะคะนั่นแหละค่ะก็ตอนนี้นะคะตีก็จะอัปเดตเส้นทางชมบรรยากาศความเจริญของถนนเมืองไทยเนาะ ถ้าพูดถึงมาแถวจังหวัดสุรินทร์นะคะถนนหนทางก็ไม่ธรรมดานะคะมีความเจริญตลอดสายทางนะคะหรือว่าขับรถสะดวกสบายแล้วค่ะเอาที่ง่ายๆคือสรุปแบบนี้เนาะคือถนนไม่ลาดยางก็เป็นคอนกรีตนะคะแล้วก็มีการพัฒนามีการปรับปรุงนะคะอุ้ยถนนเป็นตาสะออนนะคะประเทศไทยหรือว่าทั่วประเทศไทยตียังไปไม่ทั่วหรอกนะคะทุกคนถนนแต่ละสายแต่ละเส้นที่ตัดผ่านหมู่บ้านชนบทตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาวิวสวยธรรมชาติดีนะคะบวกกับการเดินทางนะคะพี่ๆทุกท่านของอยู่ของกินราคาไม่แพงเนาะในราคาประเทศไทยนี่ราคาเมืองไทยนะคะโอ้โหผู้คนน่ารักมากๆนะคะอุ้ยถ้าพูดถึงว่ามาถึงชายแดนแล้วนะคะวันนี้ตีเองมุ่งหน้าสู่เขาเรียกว่าอ่าที่ปราสาทหินตาเมืองถมนะคะพี่ๆทุกท่านที่ มี เรื่องราวนะคะ ประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วนะคะที่ตีเห็นข่าวมาเนาะพี่ๆทุกท่านนั่นแหละค่ะก็วันนี้จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมบรรยากาศกันแบบชัดเจนด้วยนะคะและบางจุดบางพื้นที่นะคะจากที่ตีเห็นข่าวคุณอาจจะให้ถ่ายภาพบ้างและไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายภาพบ้างและถ้าพูดถึงปราสาทตาเมืองธมนะคะแค่ลงบันไดไปก็จะเป็นเขตชายแดนเขมรหรือว่ากัมพูชาแล้วนะคะวันนี้ตีเองก็อยากจะมาเห็นแฟนก็เลยพามาเนาะมาทำธุระที่จังหวัดสุรินทร์นะคะก่อนจะไปถึงปราสาทตาเมืองธมก็อัปเดตเส้นทางกันไปเรื่อยๆนะคะให้เห็นถึงการพัฒนาและความเจริญของประเทศไทยและเมืองไทยนะคะสะออนถนนหนทางนะคะจะไปซอกไหนมุมไหนก็สะดวกสบายกันคักแท้นะคะอ่ะถ้ามาพูดถึงเรื่องความเจริญของเมืองไทยเมืองไทยและประเทศไทยนะคะอ้าวได้มีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งได้ส่งลิงก์มาให้ตีส่งภาพมาให้ตีดูนะคะตีก็เลยขออนุญาตพี่ เอฟ ซี คนนี้นะคะที่ส่งภาพมาให้ตีตีขออนุญาตนำภาพมาและวิดีโอมาเผยแผ่นะคะบังเอิญพี่เพิ่นส่งลิงก์มาให้ตีตีก็กดเข้าไปดูนะคะและมีสาวนะคะสาวแรงงานก็แล้วกันนะน่าจะเป็นแรงงานแล้วค่ะเป็นแรงงาน สาวกัมพูชาหรือว่าเขมรล่ะค่ะเป็นสาวอู้ปากเกี่ยวมากค่ะปากดีมากเลยนะคะทุกคนโอ้พูดไม่มีข้องไม่มีขาเลยนะคะนั่นแหละค่ะเพิ่นละบอกว่านะคะประเทศไทยนะคะเจริญนะคะเจริญและพัฒนาพัฒนาหรือว่าเจริญเนี่ยแหละค่ะเจริญได้เพราะคนเขมรนะคะอ้าวแล้วไงล่ะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านพี่พี่ เอฟ ซี คนไทยว่าไงคะประเทศไทยเจริญได้เพราะคนเขมรถ้าไม่มีคนเขมรนี่หนาวในนะคะหนาวนะคะทุกคนเดี๋ยวประเทศไทยจะไม่เจริญนะถ้าไม่มีแรงงานเขมรนะคะทุกคนเนาะแล้วค่ะเนาะอันนี้คือข้อสรุปง่ายๆนะคะแต่เนื้อหาเดี๋ยวตีให้ไปดูและไปชมแล้วก็มาสรุปไปพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวตีให้ดูคลิปนะคะ
ไอ้คนหนึ่งเขาไปเมน TikTok หนูว่าพวกมึงกลับบ้านให้หมด พี่หนูอยากจะบอกว่าถ้าพี่แน่จริงพี่อย่าลบเมนออก ค่ะ แล้วหนูจะบอกพี่ว่าถึงหนูมาอยู่เมืองไทยหนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ยหนูก็ไม่ได้กินของฟรีที่นอนก็ไม่ใช่ฟรีห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะ ห้องอยู่หนูก็ต้องเช่า แล้วก็ข้าวสารกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ ค่ะแล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบายหนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะประเทศพี่ก็ไม่เจริญจนทุกวันนี้หรอก ไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่เขาก็รู้จักทำงานเขาก็รู้จักเก็บพี่ แล้วพี่ไม่ต้องมาไล่พวกหนูหรอกถึงเวลาเขาไปเองค่ะ
ก็อย่างที่เห็นภายในคลิปเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสาวเขมรคนนี้เพื่อนก็ศูนย์นะคะเพื่อนอาจจะศูนย์เพราะมี เอฟ ซี ไทยบางคนเนาะก็คือบางคนนะคะอ่าไปคอมเมนต์บอกเขาไล่เขากลับประเทศเขาคือกลับบ้านเขานั่นแหละค่ะเขาก็เลยศูนย์บอกว่าอ่าคนเขมรนะมาอยู่ที่เมืองไทยมาอยู่ที่ประเทศไทยเขาก็ไม่ได้มาอยู่ฟรีนะคะเฮือนต้องเช่าข้าวต้องซื้อนะคะแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยก็ไม่ได้มาอยู่ซื่อๆเฉยๆไม่ไม่ได้มาอยู่ละล่านะคะก็คือมาทำงานนะคะมาทำงานหาเงินคือสรุปง่ายๆคือมาขายแรงแลกเงินละค่ะเนาะแล้วเขายังบอกอีกว่าอ่าถ้าประเทศไทยหรือว่าอ่าเมืองไทยถ้าไม่มีคนเขมรน่ะประเทศไทยคงไม่เจริญนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะอันนี้คือตามความคิดความเห็นจากที่ตีได้ดูในคลิปนะคะพี่ๆสี่ท่านคือสรุปมาว่าถ้าประเทศไทยหรือว่าเมืองไทยไม่มีคนเขมรมา ทำงานให้มาพัฒนานะคะประเทศไทยก็ไม่เจริญแบบนี้นะคะอ้าวเนาะอันนี้คือ ความหมายของสาวเขมรคนนี้อันนี้คือตีตีคือตีความหมายออกมาแบบนี้นะเพราะว่าเขาบอกออกมาชัดเจนเลยนะคะอ่าถ้าพูดเรื่องเนาะ อ่ะแล้วเขายังบอกว่าเขาอ่ะมาทำงานถูกต้องตามกฎหมายก็ถูกต้องแล้วดีแล้วค่ะที่มาถูกต้องตามกฎหมายเนาะทำพาสปอร์ตทำเอกสารอะไรมาถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็ดีนะคะนั่นแหละค่ะเพราะว่าบางคนนะอันนี้คือพูดว่าบางคนเนาะไม่ว่าจะเป็นคนเขมรไม่ว่าจะเป็นคนลาวไม่ว่าจะเป็นคนพม่าบางคนก็ยังมาไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะบางคนก็ลักลอบเข้ามาบางคนก็ทำอ่าอีกอย่างหนึ่งกับทำอีกแบบหนึ่งเนาะนั่นแหละค่ะก็ถ้าเรามาดีนะคะถ้าเรามาดีก็แล้วไปเนาะนั่นแหละค่ะ และทีนี้ถ้าพูดถึงในกรณีที่ว่าสาวะสาวเขมรคนนี้พูดว่าถ้าไม่มีแรงงานเขมรนะคะมาทำงานให้มาพัฒนาประเทศไทยให้ประเทศไทยก็ไม่เจริญแบบนี้ในมุมมองของตีนะคะอันนี้คือมุมมองของตีนะคะทุกคนเนาะพี่พี เอฟ ซี คนไหนมีความคิดความเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้คือในมุมมองของตีนะคะถ้าหากว่าสาวคนนี้คิดว่าถ้าไม่มีคนเขมรทำงานให้นะคะ ประเทศไทยก็ไม่เจริญนี้สำหรับตีว่า ประเทศเขานะคะประเทศไทยจะเจริญขึ้นอยู่กับผู้บริหารนะคะขึ้นอยู่กับผู้บริหารไม่ได้เกี่ยวกับคนเขมรค่ะคนเขมรถ้าพูดว่าคนเขมรมาเขาเรียกว่ามาใช้แรงงานเพราะว่าอะไรคุณเข้ามาประเทศไทยจุดประสงค์หลักคุณเข้ามาประเทศไทยคือมาทำงานมาหาเงินคือคุณสรุปง่ายๆคือคุณอยากจะได้เงินเขาใช่ไหมอ้าวเอาสำหรับถ้าถามตีว่าเข้ามาประเทศไทยทำไมนะคะตีก็บอกว่าตีก็อยากจะมา เอาเงินของคนไทยแหละมาหาเงินประเทศไทยนะสำหรับความคิดของตีนะ ถ้าคุณไม่อยากได้เงินเขาคุณก็ไม่ต้องมาทำงานอยู่ประเทศเขานะคะถ้าคุณไม่มาเขาก็หาแรงงานที่อื่นมาทำแทนนะคะพม่าก็มีลาวก็มีหรือว่าประเทศไม่ใช่ว่าในโลกนี้จะมีแค่เขมรที่เดียวนะคะที่จะทำงานได้ทุกประเทศเนาะอันนี้คือความเข้าใจของตีนะทุกประเทศเขามีแรงงานเขามีเงินเขาไปจ้างใครก็ได้นะคะไม่ใช่เพราะว่าเจาะจงแต่คนเขมรนะคะนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือเหมือนพูดง่ายๆอ่ะคนรวยเนาะคนรวยเขามีเงินเขาไม่ต้องทำงานเองนะเขาไม่ต้องทำงานเองเขาจ้างคนที่เรียกว่าอะไรคนที่มีเหื่อแหงนะคะคือคุณอยากได้เงินคนรวยคุณก็ต้องใช้เหื่อแหงคุณก็ต้องทำงานให้เขาถ้าคุณไม่ไปทำเขาก็จ้างคนอื่นทำอยู่ดีนะคะเขาเขามีเงินนะคะเขามีเงินเขาจะจ้างใครก็ได้นะคะไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าคุณน่ะจะเล่นตัวขนาดไหนก็เล่นไปเถอะนะคะคนที่เขามีเงินเขาไปจ้างคนอื่นทำก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะในคำพูดของเขาบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อนะคะโอ้ยถ้าคุณบ่ซื้อกินไผ่สิซื้อให้คุณกินเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะคุณก็มีแข้งมีขามี สติปัญญาครบถ้วนนะคะเขาไม่อยากหาเองก็ต้องซื้อกินเองนะคะหรือบางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องแรงงานนะคะบางจุดบางพื้นที่บางเอารถตัดอ้อยค่ะทุกคนรถตัดอ้อยคันบักใหญ่เลยนะคะถ้าพูดถึงบางจุดนะอ่าพูดถึงว่าบางจุดอยู่ที่บางเถ้าแก่อยู่ที่เมืองไทยเนาะบางบางเถ้าแก่เพิ่นก็เลี้ยงข้าวนะคะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำหรือว่าคุณอยากซื้ออะไรคุณก็จกซื้อต่างหากอีกต่างหากนะคะแต่ว่าบางพื้นที่ก็บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อจริงๆแล้วเพราะว่าคุณอยากจะอยู่หาเงินนะคะเขาไม่ได้บังคับนะถ้าคุณไม่อยากอยู่คุณก็กลับบ้านของคุณไปได้นะคะแต่ก็ไม่แน่เนาะอ่าก็แต่ก็ไม่แน่บางทีปากดีอย่างนี้อาจจะได้ส่งตัวกลับก่อนเวลาก็เป็นได้นะคะยิ่งมีเรื่องมีราวกันแบบนี้ยิ่งออกมาอ่าสร้างกระแสออกมาพูดปากดีแบบนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ไทยได้อีกนานไหมแค่นั้นแหละค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะถ้าพูดถึงว่าเรื่องการเราทำคอนเทนต์นะคะการเราทำคอนเทนต์หรือเรื่องแบบเกี่ยวกับสื่อต่างๆเนาะมันเป็นการเปิดสาธารณะนะเปิดสาธารณะคำว่าสาธารณะและก็เราต้องยอมรับในสิ่งที่จะตามมานะคะถ้าเราทำคลิปไปเนาะทำคลิปไปเราก็ต้องยอมรับในคอมเมนต์คำถามทางลบและก็ทางบวกนะคะ ทุกคนที่ทำคอนเทนต์ออกมานะคะ คุณโพสต์ลงไปไปแล้วคุณจะได้คำตอบมาเองนะคะคุณจะทำดีแค่ไหนถ้าคนที่เขาไม่ชอบเขาก็คือไม่ชอบเขาก็ต้องมีคำติคำเตือนอยู่แล้วนะคะหรือว่าบางคนเนาะบางคนเพื่อนก็อาจจะแบบเออเพื่อนให้คำแนะนำเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไขนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็มองข้ามไปนะคะสิ่งไหนคอมเมนต์ที่อ่าต่อว่าหรือว่าอ่าเพื่อนเรียกว่าเป็นคำแบบไม่สุภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองข้ามไปเพราะว่าอะไรสิ่งแรกคือเราเป็นอ่าเขาเรียกว่าเรามาทำคอนเทนต์เราเปิดสาธารณะคนทุกคนสามารถคอมเมนต์ให้คำคิดคำเห็นได้เราต้องสิ่งแรกที่เราจะทำนะคือทำใจอะค่ะเราต้องทำใจแล้วก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจให้ถึงให้เข้ากับเรื่องราวที่เราได้รับนะคะเพราะว่าอะไรสิ่งที่แรกที่เราโพสต์ลงไปนะคะแม้แต่ตีเองก็โดนเหมือนกันค่ะก็โดนเหมือนกันแต่ตีก็คิดจะมองข้ามมากกว่านะคะคิดจะมองข้ามมากกว่าเพราะว่าเป็นคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่แบบทำเราอ่านแล้วรู้สึกว่าอืมใจเราอ่ะไม่ดีอะไรอย่างนี้รู้สึกไม่ดีเราก็มองข้ามไปเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงในทุกแง่มุมก็แล้วกันนะคะหรือว่าเป็นคำแนะนำจากพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะพยายามแนะนำให้ตีหลายๆอย่างตีก็เองก็ขอขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะนั่นแหละค่ะตีก็พร้อมปรับปรุงแก้ไขนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านจุดไหนที่แก้ไขไม่ได้ก็ต้องขออภัยนั่นแหละค่ะ การทำคลิปการเล่นสื่อโซเชียลมันก็เหมือนดาบสองคมนะคะ มันก็เหมือนดาบสองคมที่ทิ่มแทงจิตใจเราไปแต่ละวันนะ บอกได้เลยว่าคอมเมนต์มีทั้งคอมเมนต์ดี และคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือว่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์ที่ไปในทางลบอะเนาะนั่นแหละค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เราคิดว่าเราจะอยู่ในสังคมโซเชียลเราต้องพร้อมใจนะคะ เราต้องเตรียมใจไว้ให้พร้อมแล้วค่ะเนาะ อันไหนที่เราสามารถมองข้ามได้เราก็มองข้าม อันไหนที่เราพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเราก็ปรับปรุงแก้ไข อันไหนที่เราพร้อมที่จะดำเนินต่อเราก็ดำเนินต่อไปนะคะ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้มานะคะ ทุกคน โอ๊ย ตีเองก็ทำคอนเทนต์แบบเกี่ยวกับถนนหนทาง ตีก็โดนเหมือนกันนะคะ โดนบางบางคนเนาะ บางคน อันนี้คือย้ำว่าบางคนนะคะ บอกว่าย้ำว่าบางคนเนาะ บางคนเพิ่งก็คอมเมนต์มาบอกไล่ตีกลับบ้านโน้นไปหาเงินอยู่บ้านโน้นมาทำไมประเทศไทยค่ะจะให้ตีตอบว่ามาทำไมประเทศไทยสิ่งแรกนะคะ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนาะ เอาพูดว่าแต่ก่อน อ่า แต่ก่อนนะตีบอกได้เลยว่ามาทำไมประเทศไทย ตีมาหาเงินตีอยากได้เงินคนไทยค่ะ มาเอาแรงแลกเงิน เดี๋ยวนี้มาทำไมประเทศไทยถ้าพูดถามถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะ เนาะ งานก็ไม่ได้ทำแล้วล่ะค่ะ อ่า ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้มาทำไมประเทศไทย มาหาลูกมาหาแฟนนะคะ ทุกคน คือแฟนตีอยู่ที่นี่ ลูกตีอยู่ที่นี่ ครอบครัวตีอยู่ที่นี่ ตีก็ต้องมาอยู่ที่เมืองไทยสิคะ เนาะ แล้วก็ทำไมไม่ไปทำคลิปอยู่ประเทศลาว ตีทำคลิปอ่ะ ตีอ่ะเป็นคนลาวก็จริงอยู่ แต่ชีวิตส่วนใหญ่นะคะ ชีวิตส่วนใหญ่ อ่ะ ตีใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยมากกว่าอยู่ประเทศลาวนะ คำพูดตามตรงเนาะ นั่นแหละค่ะ ตีมาอยู่ไทยนี่ได้ยี่สิบกว่าปีนะคะ ตั้งแต่ตีเกิดมานะคะ ทุกคน ตั้งแต่ตีเกิดมาตีอยู่ลาวประมาณสิบ กว่าปีนะ สิบแปดปี แต่ สิบแปด สิบเก้าปี แต่ตีมาอยู่ที่เมืองไทยนี่ได้ยี่สิบกว่าปีนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ยี่สิบกว่าปีอะคิดเอาค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตีมาอยู่ไทยนี่ไกลครึ่งชีวิตแล้วนะคะ แล้ว เมื่อใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็เอาต้องอัปเดตเส้นทาง เออเรียกว่าอะไรก็ต้องอัปเดตเส้นทางอยู่ที่เมืองไทย ถ่ายภาพอยู่ที่เมืองไทย ฮีตคองประเพณีของคนไทย วัฒนธรรมของคนไทยนะคะ งานบุญต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ อัปเดตโดยเฉพาะเป็นท้องถนนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถนนไปไร่ไปนา วิถีชีวิต การดำรงชีวิตของคนไทยในแต่ละพื้นที่นะคะ ถ้าพูดถึงว่าการดำรงชีวิต โอ้โห พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วนะคะ พูดถึงการดำรงชีวิตของคนไทยแต่ละพื้นที่นะคะ แต่ละพื้นที่จะมีแบบเออบรรยากาศแตกต่างกัน อย่างเช่นบ้านเตียเขตที่ตีอยู่ชัยภูมิเนาะ เพิ่นก็จะปลูกอ้อยเป็นจำนวนมากนะคะ ถามว่าปลูกทำทางไปสระแก้วกับกรุงเทพ มาถึงที่นี่ก็ยังเห็นทางไปสระแก้วแล้วก็กรุงเทพอีกนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สระแก้วเขาพูดถึงว่าสระแก้วนี่ตียังไม่เคยไปเลยนะคะ เออมีโอกาสจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูไปชมบรรยากาศ ตีก็อยากจะไปเที่ยวให้ทั่วประเทศไทยนะคะ อย่างภาคเหนือที่ตียังไม่ได้ไป ถ้าพูดถึงว่าภาคเหนือนี่ตีไปถึงแค่พิษณุโลกนะคะ มีโอกาสตีอยากจะไปสัมผัสเพื่อว่าแหล่งท่องเที่ยวสวยมาก วิวสวยธรรมชาติสวยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ดูค่ะช่วงนี้นะคะ ฝนตกเนาะ เดือนหกเข้ามาแล้วทำไร่ทำนานะคะ ตั้งแต่ตีขับรถผ่านกาฬสินธุ์มานี่ส่วนใหญ่จะทำนานะคะ ทุกคนทำนากว้างจนสุดสายตาขับรถมาแบบซิลซิลชมวิวไปกับแฟนนะคะชมวิวกับไปกับแฟนสะอ่อนการทำไร่ทำนาอยู่ที่เมืองไทยข้าวกำลังเขียวงามนะคะ บางจุดเพื่อนก็ยังเพิ่งไถให้ไถนาส่วนใหญ่เนาะถ้าพูดว่าการทำการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยนี่เพื่อนทำแบบเรียกว่า การเกษตรส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนาะอย่างเช่นนะช่วงนี้นะคะฝนไม่ตกนะคะฝนไม่ตกเพิ่นก็เอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้และแรงงานส่วนใหญ่งัวค่ะทุกคนงัวงัวงัว <laughs> นะคะเพิ่นก็ใช้ชีวิตปกตินะคะทุกคนในเขตหมู่บ้านชนบทเขตชายแดนนะคะที่นี่คือจังหวัดสุรินทร์นะคะก็คนสุรินทร์ก็น่าฮักน่าฮักนะคะน่าฮักมากนะคะเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็นี่ค่ะ ถ้าพูดถึงว่าบรรยากาศบนเส้นทางเส้นนี้นะคะเขตชนบทเลาะเลียบชายแดนนี้เพื่อนก็ใช้ชีวิตปกติเนาะพี่ๆสิทำไร่ทำนาทำสวนอันนี้ก็จะเป็นการขุดมันนะคะเมื่อกี้นี่มันขุดมันมีมันสำปะหลังด้วยแต่ก็มีจำนวนน้อยมากเลยค่ะ ก็เท่าที่ตีขับรถมาเห็นนะคะแต่ว่าเพื่อนอาจจะทำเข้าไปลึกๆนั่นนะคะแต่ว่า ตามเลาะริมถนนแบบนี้ตีขับมานี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทำนามากกว่านะคะทำไร่ทำนาอู้กว้างไปความเขียวงามเป็นสุดสายตานั่นแหละค่ะต่อมาก็จะเป็นสวนเพื่อเรียกว่าแถวนี้เพิ่งก็ปลูกอ้อยเหมือนกันนะบางจุดก็ปลูกอ้อยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอุ้ยนะคะถนนจะเข้าเขตบุรีรัมย์แล้วหลงทางแล้วล่ะค่ะ บอกแล้วนะคะแฟนตีหลงทางแล้วนะคะทางนี้ออกไปสู่ปากโคนไซได้เลยนะคะอุ้ยสะอ่อนถนนหนทางค่ะสวยงามมากๆโอเคนะคะผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย